สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาทะเลตัวเล็กๆที่นิยมนำมาเลี้ยงกันในตู้นาโน และถึงแม้ว่าเจ้านี่จะตัวเล็ก แต่ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อแลกมากับความสวยงามนั้น ต้องบอกว่าไม่เล็กเลยล่ะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Blue Dot Jawfish Blue Dot Jawfish มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Opistognathus rosenblatti จัดอยู่ในอันดับปลากระพง สามารถพบได้มากบริเวณชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย และประเทศเม็กซิโก ลักษณะภายนอก ลำตัวจะเรียวยาว ลักษณะคล้ายๆกับปลาเบนนี่ แต่จะมีขนาดลำตัวที่เล็กและยาวกว่า ส่วนหัวและปากของปลาชนิดนี้ จะมีขนาดใหญ่อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับปลาในตระกูลเบนนี่ ลำตัวจะมีสีเหลืองเข้ม หรือสีน้ำตาล ไล่จากหางขึ้นมาหัว ซึ่งบริเวณหัวก็จะมีสีที่อ่อนกว่า ซึ่งบนลำตัวก็จะมีจุดสีฟ้าสะท้อนแสง กระจายอยู่ทั่วบริเวณลำตัว ตั้งแต่หลังตาไปจนถึงหาง ในธรรมชาติจะสามารถพบเจ้านี่ได้ที่บริเวณพื้นทรายใกล้ๆกับแนวปะการัง ที่ความลึกตั้งแต่ 5 ไปจนถึง 25 เมตร คอยว่ายเอาหัวผุบๆโผล่ๆออกมาจากพื้นทรายเพื่อหาอาหาร ระวังภัย และหาคู่ โดยลักษณะเด่นของปลาชนิดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ หลังจากที่ตัวผู้และตัวเมียผสมพันธุ์กันเสร็จแล้ว ปลาตัวผู้ก็จะอมไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว ทั้งหมดไว้ในปาก จนกว่าลูกปลาจะฟัก ซึ่งกระบวนการนี้จะกินเวลายาวนานมากกว่า 10 วัน โดยระหว่างที่รอให้ไข่ฟัก ตัวผู้ก็จะไม่ได้กินอาหารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งต้องบอกครับว่า เจ้านี่เป็นพ่อพระผู้เสียสละโดยแท้เลย การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ แน่นอนว่าตู้ที่ใช้เลี้ยงก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่มากนัก เพียงแต่ว่าในตู้ก็จะต้องมีการปูพื้นด้วยทรายที่มีความหนาสัก 4 นิ้วขึ้นไป เนื่องจากเจ้านี่จะมีลักษณะการอยู่อาศัยคล้ายๆกับปลาโกบี้ คือมันจะขุดรูและอาศัยอยู่ภายในทราย และเจ้านี่เองก็จัดได้ว่ามันขุดรูได้เก่ง และจริงจังมากกว่าปลาในกลุ่มปลาโกบี้ซะอีก ซึ่งถ้าเพื่อนๆกังวลว่าถ้ามันขุดรูไปเรื่อยๆ แล้วทรายจะถล่มลงไปทับ ผมขอแนะนำให้ลองใช้ท่อ PVC มาต่อเป็นโครงรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ แล้วทำทางเข้าทางออกไว้1ทาง แล้วเอาท่อนั้นฝังไว้ใต้ทราย แบบนี้ถ้าปลาใช้ท่อนั้นเป็นที่อาศัย ก็จะช่วยลดปัญหาการที่ทรายถล่มลงไปทับมันได้ครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของน้ำก็ควรจะต้องมีคุณภาพน้ำที่ดีอยู่เสมอ น้ำที่ใช้เลี้ยงจะต้องสะอาด เพราะถ้าคุณภาพน้ำแย่แล้วล่ะก็จะทำให้ปลาชนิดนี้เป็นโรคได้ง่าย ส่วนเรื่องอุปนิสัยใจคอ ก็ต้องบอกครับว่าเจ้านี่จริงๆแล้วเป็นปลาที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะรักสงบ ไม่ค่อยสุงสิงหรือยุ่งกับปลาชนิดอื่น วันๆก็จะมุดตัวอยู่แต่ในรูไม่ยุ่งกับใคร แต่เจ้านี่ก็จัดเป็นปลาที่มีอาณาเขตเป็นของตัวเอง ดังนั้นหากปลาที่มีรูปร่าง หรือลักษณะหรือมีขนาดใกล้ๆกัน เข้ามาใกล้กับที่อยู่ของมันแล้วก็ มันก็จะว่ายออกมาขับไล่ทันทีครับ ซึ่งปลาที่ต้องระวังก็คือ ปลาในกลุ่มปลาเบนนี่ ปลาในกลุ่มปลาโกบี้ และปลาในกลุ่มปลาจอฟิชเช่นเดียวกันกับมัน ส่วนเรื่องอาหารการกิน ปกติในธรรมชาติ เจ้านี่จะคอยอยู่ในรูเพื่อรออาหารที่ปลิวผ่านไปผ่านมาจากกระแสน้ำ ส่วนมากก็จะเป็นแพลงก์ตอนสัตว์ ลูกปลา ลูกกุ้ง ลูกปู ไข่ปลา หรือเศษอาหารต่างๆ ดังนั้นในตู้ที่เพื่อนๆเลี้ยง อาจจะต้องให้อาหารสดสับเป็นชิ้นเล็กๆ พอพวกมันยอมกิน ก็ค่อยๆลองให้อาหารเม็ดตาม เพื่อเป็นการฝึกให้มันคุ้นชินกับอาหารเม็ด หรือหากในตู้ของเพื่อนๆคนไหน ที่ในตู้มีระบบเรฟูเจียมอยู่ด้วย ก็จะมีพวกพอดที่เกิดขึ้นเองในระบบเรฟูเจียม ซึ่งแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอาหารกับพวกมันได้เช่นกัน แต่ต้องบอกครับว่าเจ้านี่เป็นปลาที่ค่อนข้างจะกินได้อย่างช้าๆ ดังนั้นจึงไม่ควรเลี้ยงปลาที่กินอาหารไวๆร่วมกับมัน ซึ่งเพื่อนร่วมตู้ที่ดีและเหมาะสม ก็จะได้แก่ ปลาคาร์ดินัล ปลาแกรมมา ม้าน้ำ หรือแม้แต่แมนดาริน ก็จะทำให้หมดปัญหาการแย่งอาหารกันครับ ส่วนเรื่องข้อควรระวัง ก็คงจะเป็นเรื่องที่เจ้านี่เป็นปลาที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะขี้ตกใจ เมื่อลงปลาใหม่ๆ ก็ควรที่จะต้องหาอะไรมาปิดด้านบนของตู้สักหน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้านี่กระโดดออกมานอกตู้ แต่การปิดนั้นก็ไม่ต้องปิดนานครับ ให้สังเกตดูว่าเจ้านี่มันเริ่มขุดรู เริ่มปรับตัวเข้ากับตู้ได้หรือยัง ถ้ามันเริ่มขุดรูแล้ว ก็เอาสิ่งที่เพื่อนๆนำมาปิดออกได้ครับ และสำหรับข้อมูลโดยสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปกับปลาตัวเล็กๆ ที่ราคาไม่ได้เล็กตามตัว ซึ่งแม้เจ้านี่จะมีสีสันที่สวยสดงดงามเป็นเอกลักษณ์ แต่มันก็ไม่ค่อยจะได้ชอบว่ายออกมาโชว์ตัวสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าถูกใจใครหรือใครอยากจะเลี้ยง ก็ลองใช้ข้อมูลนี้ประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ